ฤดูทำบุญหมุนเวียนอีกทีเป็นประเพณีดั้งเดิมของไทยคือทอดกฐิน และ
เสริมบุญเก่าสร้างบุญใหม่ร่วมบุญใหญ่เสริมบารมีขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรมกองละ 999 บาทรับพยันโตพันล้านจากวัดระฆังหรือรับพระสมเด็จรุ่นแตกลายงาทอดณสำนักสงฆ์เขาลางยอมตำบลหนองโรงอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2559 10.00 น.พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัฒนสูตร 11.00 น.ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ 13.00 น.ทอดกฐินสามัคคีท่านใดที่จะร่วมบุญกฐินสามัคคีในครั้งนี้เชิญติดต่อร่วมบุญเจ้าอาวาสโดยตรงโทร 081-526-4459 081-526-4459 อย่าลืมไปร่วมบุญกฐินครั้งนี้ให้ได้กันนะครับผม
ถวายท่านไป จะได้บุญญาข้าวของเหล่านี้ที่ท่านทำบุญจะได้ประมูลเป็นทุนเงินตราถวายให้วัดจัดซ่อมศาลาและกุฏิพระอาทิตย์ชำรุดทรุดโทรมร่วมกันศรัทธาร่วม